สวัสดีครับพบกับผมชนะอาร์ตเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการรีวิวการใช้งานเบื้องต้น Microsoft Surface RT นะครับแท็บเล็ตตัวแรกจาก Microsoft ด้วยระบบปฏิบัติการ Windows8 นะครับ ก็วิดีโอตอนแรกนี้ครับจบไปแบบห้วนๆงงๆนะครับไม่ต้องแปลกใจครับ จริงๆแล้วเนี่ยวิดีโอชุดนี้ผมถ่ายทำมาใช้ระยะเวลาประมาณ 23 นาทีกว่าๆซึ่งจริงๆค่อนข้างยาวเกินไป ผมกลัวเพื่อนๆเนี่ยจะดูไม่จบแล้วก็จะปิดหนีผมไปเสียก่อน ก็เลยต้องซอยเป็น 2 ตอนนะครับ ก็ตอนที่ 2 ก็ต่อจากตอนแรกในการใช้งานในด้านการเป็นแท็บเล็ตของ Surface แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาประกอบกับ Touch Cover ดูว่าหลังจากแท็บเล็ตประกอบกับ Touch Cover ที่เป็นคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยการใช้งานเปลี่ยนไปอย่างไร เราแปลงร่างแท็บเล็ตให้เป็น Ultrabook ได้อย่างไร และการใช้งานเป็นเหมือนโน้ตบุ๊กแบบ Ultrabook เนี่ย มันให้ความสะดวกกับเราเพียงใดไปชมกันเลยครับ
โอเคเรากลับมาในส่วนของการใช้งาน ติ๊งต่างว่าฉันแปลงร่างจากแท็บเล็ตนะครับ เป็น super ultima โน้ตบุ๊ก ultrabook superbook นะครับ ก็คือประกอบร่างใช้งานเป็นโน้ตบุ๊ก นะครับทำงาน แน่นอนนะครับเรา ใช้ร่างนี้นะครับ เป็นแท็บเล็ตนะครับแท็บเล็ตเราเอาไว้ใช้เล่น แท็บเล็ตทำอะไรบ้างแท็บเล็ตของปกติที่ผมใช้เนี่ยคือ ถืออย่างเงี้ยนอนดูเข้าเว็บนะครับ เล่นเกมบ้าง เช็คอากาศนู่นนั่นนี่แต่เน้นที่ Internet Explorer ลงโปรแกรมต่างๆนะครับ การดูลงดูรูปเป็นแท็บเล็ต แต่ Surface เนี่ยมาทำ Microsoft เองเนี่ย เขาต้องการทำให้มันสามารถเล่นก็ได้ทำงานก็ดีทำงานปุ๊บพอต่อตัว Touch Cover ปั๊บกลายเป็นคีย์บอร์ด คุณจะได้ Ultrabook 1 ตัว นะครับขอใช้คำว่า Ultrabook นะครับ เพราะว่าน้ำหนักและความบางเนี่ย ผมว่ากินขาด Ultrabook ด้วยซ้ำนะครับ CPU ที่ให้มาเป็น Quad Core NVIDIA Tegra 3 แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มา น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานเขาเคลมไว้10 ชั่วโมง ตรงนี้ปั๊บทำงานใช่ไหมครับ กด Desktop เราก็ได้คอมหนึ่งเครื่อง ซึ่งการทำงาน การใช้งานทั่วไปปกติ มันก็เป็นคอมหนึ่งเครื่อง ตัว Touch Cover เองนะครับ มีคลิกขวาคลิกซ้ายมี Touchpad นะครับ มีคีย์บอร์ดเป็น Full Keyboard Layout และขนาดก็เป็นคีย์บอร์ดดีๆตัวหนึ่งนี้เอง เปิดขาตั้งออกปั๊บ วางปุ๊บ สามารถพิมพ์งานได้เลย นะครับ การพิมพ์งาน ทดสอบให้ดูนะครับ ผมไปเปิดที่ Document นะครับ ผมคลิกขวาปั๊บ สร้าง New Document เอา New Text ก็พอง่ายดี นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็ ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกนะครับ อย่างเช่นนั่งรอใครสักคนหรือทำอะไรอยู่แล้วว่างๆเนี่ยแต่จะเขียนบล็อกก็มันเป็น Wi-Fi only เราคงไม่จำเป็นต้องต่อ Wi-Fi ในการเขียนบล็อก ผมเปิด text document นะครับ ผมก็เริ่มเลยว่า เขียนจะเริ่มเขียนบล็อกก็ศัพท์ภาษาไทยก่อน นั่งพิมพ์เล่นๆแล้วเซฟเป็น text document ไว้เวลาเจอ Wi-Fi ก็สามารถต่อ Wi-Fi แล้วก็ copy นะครับ ข้อความไปแปะบนบล็อกได้นะครับ รีวิวแรก ของ นะครับสังเกตนะครับว่าการพิมพ์เนี่ยไม่ต้องออกแรงมากเลยแตะเบาๆนะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะมีเสียง นะฮะให้เรารู้สึกรู้ว่าพิมพ์ติดแล้วหรือยังไม่ติดนะครับ การพิมพ์เนี่ยใช้เกือบสัมผัสเกือบเคาะนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนมือหนักนะฮะเวลาพิมพ์ก็จะเคาะแรงๆๆๆเพื่อความสะใจส่วนบุคคล ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ แตะเบาๆมันเข้าไปแล้วครับ ด้วยความนุ่มนวลนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ พอเรากดกากบาทใช่ไหมครับ ก็ถามว่าเซฟหรือไม่ตามสไตล์ของ PC ตามสไตล์ของ Windows ก็กดเซฟ เสร็จ ทำงานนอกสถานที่ได้นะครับ เรียกว่าเป็นเครื่องเรียกว่า super hybrid สุดๆเลยนะครับ เป็นทั้งคอมพิวเตอร์ เป็นทั้งแท็บเล็ต การใช้งานทางด้านในฝั่งของ ที่เป็นโน้ตบุ๊กนะครับ คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก เพื่อนๆที่ใช้ PC หรือเพื่อนๆที่ใช้ Windows เนี่ย รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ มันทำได้ full function แต่ ผมมีอะไรให้ดูอย่างหนึ่งตึ๊บผมมีเมาส์นะครับ เป็น USB เมาส์ อยากรู้ไหมต้องลองดูว่าใช้ได้หรือไม่ เราเสียบเข้าไป ที่ด้านข้างปั๊บ นะครับ ใช้งานคีย์บอร์ด ใช้งานเมาส์ได้ทันที คลิกขวานะครับ ปิดโปรแกรมปึ๊บ เห็นไหมฮะ การใช้งานทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่า ซื้อหนึ่งเครื่องได้ถึง2อย่าง ได้เป็น คีย์บอร์ดที่ต่อเมาส์ได้ ถ้าขี้เกียจต่อเมาส์ก็ใช้ trackpad ได้ หรือถ้าเกิดวันนี้คุณงานคุณเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าไม่ต้องการอยู่ในโหมดการทำงาน พับมันจะกลายเป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับ ปิด UI ของตัว Windows ปกติไปซะ ใช้เป็นไลฟ์สไตล์ตรงนี้ คุณจะได้แท็บเล็ตใช้อีกหนึ่งตัว เบื้องต้น การใช้งาน การทดลองเล่น Microsoft Surface RT ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ